รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชน อาตมาภาพก็ ในนามตัวแทนของวัดผ่องพลอยวิริยาราม ซึ่งทางวัดเราก็วัดผ่องพลอยเราเนี่ยก็ได้ จัดงานทอดกฐิน หลังจากออกพรรษาเสร็จสิ้นนั้นก็มีกำหนดการที่ทอดกฐินในวันที่ 11 ถึง 12 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งก็เป็นวันเสาร์เมื่อวานวันแรกและก็วันอาทิตย์วันนี้ ทำไมถึงจัด2วันก็เพราะเมื่อวานนั้น ก็ได้รับความเมตตาพระราชทานผ้ากฐินจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณหรือสมเด็จพระสังฆราช ได้รับเพราะว่าวัดผ่องพลอยแห่งนี้หรือว่าโรงเรียนปริยัติธรรมวัดผ่องพลอยแห่งนี้ ก็อยู่ในการอุปถัมภ์หรือว่าสังฆราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราช และเมื่อวานก็ได้มีแห่ ผ้าพระประธานรอบทั่วเขตบางนา ได้รับความเมตตาในเลขาของสมเด็จพระสังฆราชหลวงพ่อสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ท่านก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบผ้าพระประธานในเมื่อวานนี้ และในวันนี้ก็ เป็นวันที่ 12 ซึ่งก็จะในช่วงเวลาบ่าย 2นั้น ที่อันใกล้จะถึงเนี่ยก็จะเป็นพิธีการทอดพระป่า นายโยมและปีนี้ทุกปีเฉพาะปีนี้ก็จะพิเศษหน่อย ที่ว่าพิเศษนั้น ทางวัดก็ได้จัด ทั้งงานกฐิน และก็ได้จัดทั้ง งานเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมบุญ บูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ซึ่งทางวัดป่องพลอยเรานั้น ด้วยความดำริของหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็ได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ก็คือเป็นการยกขึ้น เป็นการดีดพระอุโบสถขึ้นซึ่งเดิมทีนั้นก็ มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2510 มาจนถึงปัจจุบันก็ร่วมอายุกับ60 ปีเพราะฉะนั้นก็ เสา ใต้ฐานเสาพระอุโบสถนั้นก็ได้กลัดกร่อนเนื่องจากฝนตกน้ำขังน้ำท่วมหลวงพ่อก็มีดำริที่ได้ยกขึ้น อีกทั้งยังมีสิ่งปลูกสร้างก็คือศาลา101 ปี ศาลา101 ปีเป็นศาลาพระยามวชิโรดมหลวงพ่อศาลาหลวงพ่อวิริยังที่เราได้รู้จักกันหลวงพ่อใหญ่วิริยัง ซึ่งท่านก็ได้เป็นบุรพาจารย์ในการก่อเกิดก่อตั้งกำเนิดเกิดก่อวัดผ่องพลอยแห่งนี้ขึ้นมา อีกสถานที่ ที่ได้สร้างอีกก็คือกุฏิสงฆ์ กุฏิสงฆ์ที่จะได้จัดทำขึ้นเป็น2ชั้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ในวัดวาอารามแห่งนี้ได้มีที่จำพรรษาที่สัปปายะ และอีกทั้งที่ผ่านมา 26 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นก็เพิ่งได้เสร็จสิ้นในพิธีการเปิด สถานคลินิกเวชกรรม ในวัด ก็ได้ทำการเปิดเป็นอย่างเป็นทางการและเมื่อ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา อาตมาภาพในนามของวัดผ่องพลอยวิริยารามก็อยากจะขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ได้ ร่วมทำบุญ สมทบทุน เพราะว่าโยมทำเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของโยมทำมาเนี่ยให้วัดเนี่ยได้สร้างหลายอย่างทั้งเป็นทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรในโรงเรียน ได้ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถได้สร้างศาลา101 ปี ศาลาพระยามวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังทั้งได้สร้างศูนย์สมาธิ สาขาที่ 10 ของวัดผ่องพลอยวิริยารามแห่งนี้ นะโยมก็ขอเชิญชวนญาติโยมนั้นผ่านไปทางสื่อผ่านไปทาง ช่องทางแห่งนี้เพื่อเชิญชวนสำหรับญาติโยมที่มี จิตกุศลศรัทธาที่อยากจะร่วมทำบุญซึ่งวัดผ่องพลอยเรานั้น ก็จะอยู่ในพื้นที่ เขตบางนา อยู่ถนนลาซานซอย 46 นะโยมเพราะว่าในเขตบางนาเรานั้นก็จะมีอยู่ 4 วัด หนึ่งในนั้นก็เป็นวัดผ่องพลอยของเราเองก็จะอยู่ในใจกลางหมู่บ้านนะโยมก็ขอเชิญชวนเจริญพร